นักกีฬาที่จะใช้
สิบสามแปดนะครับ อันนี้เป็นคู่ผสมนะครับ เก้าสิบสามครับ อันนี้จะเป็นการคัดตัวกีฬาแห่งชาตินะครับ ของ ภาคที่สองนะครับ ฟานฟาน กับรุ่นพี่นะครับเป็น ตัวแทนจากจังหวัดนครปฐมนะครับ อันนี้เจอกับจังหวัดลพบุรีนะครับ สิบสี่เก้า สิบ สิบสี่ ฟานฟานกับ จังหวัดนครปฐม สีดำนะครับ ลพบุรีสีเขียวที่มานะครับ โอ้ สิบห้าสิบ สิบเอ็ดสิบห้า สิบหกสิบเอ็ด วันนี้จะเป็นรอบบุคคลนะครับที่แข่งเสร็จไปแล้วจะเป็น รอบทีมนะครับ ซึ่งแข่งเสร็จไปเมื่อวานนะครับ สิบ สิบสองสิบหกนะครับ สิบสามสิบหกนะครับ ในรอบทีมนะครับของนครปฐมนะครับfanfanกับแก้มนะครับได้เป็นตัวแทนนะครับได้รองชนะเลิศเมื่อวานนะครับได้เป็นตัวแทนไปแข่งที่จังหวัดจันทบุรีจันทบุรีนะครับ สิบเจ็ดสิบสาม การคัดตัว จะเอาทั้งหมดสองทีสองสองคนนะครับเข้าไปแข่งกีฬาแห่งชาตินะครับที่หนึ่งกับที่สองนะครับ สิบเก้าสิบสามนะครับ วันนี้ฟันแข่งสองรอบนะครับจะเป็นหญิงคู่ด้วยนะครับ ตอนเที่ยงนะครับ หญิงคู่จะเจอกับนครสวรรค์นะครับ นครปฐมจะเจอกับนครสวรรค์นะครับ fanfan จะเป็นตัวแทนจากนครปฐมนะครับ จบเซตที่สองนะครับfanfan กับรุ่นพี่นะแพ้ไปสองต่อศูนย์เซตนะครับ ตกรอบสิบหกนะครับ เดี๋ยวช่วงเที่ยงนะครับ ติดตามรับชมคู่หญิงนะครับ fanfan กับแก้มนะครับจะลงสนามเจอกับนครสวรรค์นะครับ